ตอนนี้นะครับผมเมื่อกี้เมียผมโทรมาแล้วบอกว่าถามว่าอยู่ไหนนะครับ แต่ผมบอกว่าอยู่กับเกมนะวางสายทันทีทำให้ผมไม่สามารถลงที่ โพชินกิ <laughs> ไม่ใช่บิมาสกิได้นะครับ ตอนนี้ผมเจอคนนะฮะ เฮ้ยไม่โดนไม่โดนหายไปไหนไม่รู้ อุ้ยอุ้ย ไม่ตายนะ ตายตายตาย เอามีดไป โอ้ยโอ้ยผมเจอคนนะ อุ้ยมันใช้ลูกซองนะยิงผมแต่ยิงไม่โดนนะโดนแค่ปลายเม็ดเม็ดเอง ผมจะทำยังไงนะ โอ้ย ระยะไกลนี่ผมน่าจะสู้ไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันใช้ลูกซองผมปาระเบิดไปโอ้ยปาผิดนึกว่ามาด้านนี้ โอ้ยหยิบปืนผิด ไอ้วอยวอยวอ โอ้ยไม่โดนไม่โดน ผมจะกด skill นะ แตก มันไม่รู้นะว่าผมใช้สกายเลอร์นะ ถ้าผมไม่มีสกายเลอร์ผมน่าจะแตกนะ อุ้ยอุ้ยผมโดนยิงผมโดนยิง เกือบตายนะครับผม ก็ผมแตกเลยอะถ้ามันยิงโดนหัวผมน่าจะแตกเลยนะ แต่ดีที่มันยิงไม่โดน ไม่โดนไม่โดนนะฮะ อู้ โคโน่อีกละโคโน่อีกละ มันวางไอ้วอลนะครับ ลูกปืนผมจะหมดนะฮะ ผมต้องหนีนะครับ เพราะว่าผมไม่มีปืนยิงไกล ปืนยิงใกล้ๆแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว ไม่โดน ไม่โดน หัวแตก นี่ ผมยังไม่ครบนะครับ แต่ยิงผมไม่ล้ม อันนี้ไม่เอานะครับผม